ก่อนที่จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพอาต้อยเศรษฐาศิริฉายานะครับ
ศิระฉายานะคะ
ศิระฉายานะครับภรรยาแล้วก็ลูกสาวยังคงหลั่งน้ำตานะครับเมื่อเวลา
ค่ะ
17 นาฬิกาที่ผ่านมาที่ศาลา1นะครับวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารกรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ กับอัญเชิญพวงมาลา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พวงมาลาของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพระบรมวงศานุวงศ์ ไปวางหน้าหีบศพอาต้อยเศรษฐาศิระฉายาที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็งปอดครับ จากนั้นเวลา 17:30 น.มีการประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพโดยมีพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานเชิญน้ำหลวงอาบศพเพื่อประกอบพิธีท่ามกลางความอาลัยของครอบครัวนะครับ และในช่วงก่อนพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับพร้อมด้วยศิลปินนักแสดงประชาชนแฟนคลับทยอยร่วมรดน้ำอย่างต่อเนื่องด้วยความโศกเศร้านะครับรวมทั้งมีการอ่านบทประพันธ์และเปิดเพลงเป็นไปไม่ได้ของวง The Impossible กันตลอดทั้งงานนะครับ จากนั้นในช่วงเวลา 19 นาฬิกาครับ จะมีการสวดพระอภิธรรมเป็นวันแรกและทางครอบครัวก็ตั้งใจที่จะเก็บศพไว้บำเพ็ญกุศล 100 วัน และกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับจะดำเนินการขอพระราชทานเพลิงศพต่อไปครับ